ผิวหนังเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายและเป็นสิ่งแรกที่คนภายนอกจะสังเกตเห็นบนตัวเรา การมีผิวใส glow จะบ่งบอกถึงสุขภาพภายในได้เป็นอย่างดี 10 วิธีทำให้หน้าใสแบบธรรมชาติ โดยไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์เคาน์เตอร์แบรนด์ราคาแพง ก็สามารถทำให้ทุกคนมีผิวใส glow ดูสุขภาพดีได้ไม่แพ้กันเลย จะมีเคล็ดลับเด็ดอะไรบ้างตามมาดูกันเลยค่ะ 1. ปลอบประโลมผิวด้วยน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวมีสรรพคุณช่วยในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบประโยชน์ที่ดีจากน้ำมันมะพร้าวที่สามารถใช้บนผิวหน้าได้ก็คือดอกจันใช้เป็นเมคอัพรีมูเวอร์ดอกจัน ใช้บำรุงผิวให้แข็งแรง ดอกจันใช้บำรุงผิวให้ดู glow มีสุขภาพดีอย่างล้ำลึก ส่วนวิธีการใช้ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพียงนำน้ำมันมะพร้าวแบบธรรมดาก็ได้ หรือแบบสกัดเย็นก็ดีจำนวน 1-2 ปั้มนวดเบาๆบนใบหน้าทิ้งเอาไว้ 15 นาทีแล้วล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าที่เราใช้อยู่เป็นประจำ สามารถบำรุงผิวหน้าโดยใช้น้ำมันมะพร้าวได้ทุกวันเลยค่ะ บทความแนะนำดื่มน้ำมะพร้าวหน้าใสจริงหรอ ประโยชน์ดีๆจากธรรมชาติที่ต้องบอกต่อ 2 บำรุงผิวหน้าให้แข็งแรงด้วยว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้มีฤทธิ์ในการฟื้นฟูรักษาผิวและกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์เกิดใหม่ นอกจากนั้นยังช่วยบำรุงผิวและปลอบประโลมผิวโดยไม่ก่อให้เกิดการอุดตันอีกด้วย การใช้ว่านหางจระเข้บำรุงผิวหลังจากการล้างหน้าเป็นประจำทุกวันจะช่วยทำให้ผิว glow ดูสุขภาพดี 3 บำรุงผิวทุกครั้งหลังจากล้างหน้า เคล็ดลับเด็ดเพื่อล็อกความชุ่มชื้นบนใบหน้าให้อยู่อย่างยาวนานก็คือการบำรุงผิวทันทีหลังจากอาบน้ำเสร็จหรือหลังจากล้างหน้า ใช้ครีมบำรุงผิวที่เหมาะกับสภาพผิว ถ้าหากผิวแห้งมาก ไม้ยมกควรหลีกเลี่ยงการขัดสครับผิวไปก่อน ถึงแม้ว่าผิวมันมากก็ต้องทาครีมเป็นประจำ เพราะการที่ผิวมันมากอาจเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าผิวของเราขาดน้ำและต้องการบำรุง อ่านต่อ 9 เคล็ดลับควบคุมความมันให้อยู่หมัด หน้ามัน ทำไงดี 4. ทาครีมกันแดดเป็นประจำถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกนอกบ้าน แต่แสงอาทิตย์ก็สามารถหลุดรอดเข้ามาทำร้ายผิวของเราได้ถึงในบ้านเหมือนกัน เพียงทาครีมกันแดดที่มี SPF 15 หรือมากกว่าก็ช่วยสามารถป้องกันมะเร็งผิวหนังได้แล้ว เลือกครีมกันแดดที่ป้องกันทั้ง UVA และ UVB จะช่วยปกป้องผิวไม่ให้มีริ้วรอยก่อนวัยอันควร เพราะฉะนั้นอย่าขี้เกียจทาครีมกันแดดเลยค่ะ ทาครีมกันแดดทุกวันตอนเช้าหรือถ้าให้ดีแดดร้อนๆอย่างเมืองไทยเพื่อนๆสามารถเติมครีมกันแดดระหว่างวันก็จะช่วยเพิ่มการปกป้องผิวจากแสงอาทิตย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 5 ตามหารูทีนการล้างหน้าที่เหมาะกับเรา การล้างหน้าบ่อยเกินไปก็จะทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้นมากเกินไป ส่วนการละเลยการล้างหน้าก็จะทำให้ผิวสะสมน้ำมันส่วนเกินและแบคทีเรีย ซึ่งอาจก่อให้เกิดสิวเห่อตามมาได้ การล้างหน้า2 ครั้งต่อวันตอนเช้าและก่อนนอนก็เพียงพอที่จะทำให้ผิวโกลดูใสสุขภาพดีแล้ว แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีไลฟ์สไตล์ที่ชอบออกกำลังกายอยู่เป็นประจำควรเพิ่มการล้างหน้าหลังจากการออกกำลังกายด้วย 6 หลีกเลี่ยงควันบุหรี่และควันบุหรี่มือสอง รู้หรือไม่ทุกครั้งที่เราเจอเข้ากับควันบุหรี่ สารพิษที่อยู่ในควันบุหรี่จะเข้ามาเคลือบบนผิวหน้าของเราได้ ซึ่งสารพิษเหล่านี้จะเร่งปฏิกิริยาการเสื่อมสภาพของผิว ทำให้ผิวดูแก่ก่อนวัย โดยเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นทั้งการที่เราเป็นคนสูบบุหรี่และการที่เราได้รับควันบุหรี่มือสองเข้ามา หากใครสูบบุหรี่อยู่อยากใช้เหตุผลนี้ในการช่วยเลิกบุหรี่เพื่อให้มีผิวโกลดูสุขภาพดีก็เป็นเหตุผลดีๆอีกเหตุผลหนึ่งเลยนะคะ 7 ดื่มน้ำสะอาดเยอะๆเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราต้องการน้ำเพื่อทำให้เซลล์สามารถทำงานได้เป็นปกติโดยปริมาณน้ำที่ควรได้รับในแต่ละวันดูตามนี้ได้เลย ดอกจันวัยรุ่นทุกเพศควรดื่มน้ำ 8-11 แก้วต่อวัน หรือประมาณ 1,900-2,600 มิลลิลิตร ดอกจันผู้หญิงในวัยผู้ใหญ่ควรดื่มน้ำประมาณ 9 แก้วต่อวันหรือประมาณ 2,100 มิลลิลิตร ดอกจันผู้ชายในวัยผู้ใหญ่ควรดื่มน้ำประมาณ 13 แก้วต่อวันหรือประมาณ 3,000 มิลลิลิตร 8. เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อผิวพรรณ อาหารเป็นมากกว่าแหล่งพลังงานการเลือกรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ไขมันดีจากปลาถั่วธัญพืชต่างๆ หรืออาหารในหมวดหมู่ Healthy Food จะช่วยทำให้ผิว glow มีสุขภาพดีได้ ส่วนอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงแนะนำว่าจะต้องเป็นอาหารในหมวดหมู่ฟาสต์ฟู้ด อาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปและใส่สารกันเสีย เช่น ไส้กรอกอาหารแช่แข็งอาหารทอดเป็นต้นบทความแนะนำ กินอะไรสิวหาย สิวหายแน่แค่เริ่มใส่ใจอาหารการกินและ10อาหารมหัศจรรย์จากธรรมชาติกินอะไรหน้าใส ไม่โทรม 9 เสริมโปรไบโอติก โปรบิโอติก โปรไบโอติก คือจุลินทรีย์ขนาดเล็กชนิดดีที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารและระบบอื่นๆในร่างกายหากมีจำนวนที่เหมาะสมจะช่วยในเรื่องการทำงานของระบบทางเดินอาหารและระบบอื่นๆในร่างกายรวมถึงทำให้สุขภาพผิวและสุขภาพผมดูสุขภาพดีขึ้นอีกด้วยข้อดีของโปรไบโอติกคือดอกจันกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดอกจันปรับปรุงการทำงานของระบบย่อยอาหารให้ดีขึ้นดอกจัน ลดอาการท้องอืดและช่วยลดการอักเสบในระบบทางเดินอาหารโดยอาหารที่มีโปรไบโอติกสูงที่เพื่อสามารถหาซื้อได้ง่ายๆเช่นนมเปรี้ยวยาคูโยเกิร์ตอาหารหมักดองต่างๆกิมจิมิโซะเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น น้ำส้มสายชูแอปเปิ้ลคอตเทจชีสพาเมซานชีสดาร์กช็อกโกแลต 10. ลดระยะเวลาในการอาบน้ำร้อนการอาบน้ำร้อนหลังจากกลับมาจากที่ทำงานช่วยให้เราหายเหนื่อยได้เป็นอย่างดี ประโยชน์ของการอาบน้ำร้อนยังมีมากกว่านั้นก็คือการช่วยเปิดรูขุมขนและช่วยกำจัดสารพิษต่างๆที่อยู่บนผิวหนังแต่การอาบน้ำร้อนเป็นระยะเวลานานเกินไปจะทำให้น้ำมันตามธรรมชาติที่อยู่บนผิวหน้าหายไปด้วยส่งผลให้ผิวมีความแห้งดูเหนื่อยและไม่เปล่งปลั่งทางแก้ง่ายๆ ก็คือก่อนที่เราจะอาบน้ำเสร็จให้ลดอุณหภูมิของน้ำลงในระดับที่ค่อนข้างเย็นจะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและทำให้ผิวหน้าดูมีความสดใสอ่อนเยาว์ดูโกลขึ้นและยังเป็นการช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันอีกด้วยนะ